เล่นเล่นเล่นโง่อย่างด่าเขาอืมมึงดูดิไอดอลของมึงอยู่ใต้ตีนกูมึงเห็นปะมึงเห็นเปล่าไอดอลของมึงอะทำกิจกรรมเรื่อยๆนะครับคือจริงๆก็อยากให้ทุกคนได้แหละเอางี้เอางี้
โยนเพื่อไรวะโยนจัดอะ
โยนเพื่ออะไรวะโยนจากอะโยนเพื่ออะไรวะโยนจากอะนี่ไงสัตว์โยนเพื่อเฮียอะไรล่ะเย็ดแม่โยนเพื่อเฮียอะไร
กูมีคำถามหนึ่งอยากจะถามมึงบัสแม่มึงชื่ออีสันขวานนาใช่ไหม
ไอ้เฮียโยนเฮียอะไรสัตว์
ช่วยไซเฟอร์มันหน่อยดิมันไม่ไหวเลยนะเนี่ย
อืมแค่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 มันไม่แถบเฮียอะไรนะมันเก็บไว้หาพ่อหาแม่มัน
Help me help me
Yeah yeah I help you man.
Yeah many I
Oh my god Reyna again bro. He push and push and down.
Hey Brim, can you play?
Nowhere to run.
โอ้
Kedua, you guys got so many info agents, but not using the util enough. That if, if you want more advice, pay me.
ไม่พวกมึงอะพูดเฮียอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยสวัสดีพี่
สวัสดีครับเอาทรงด้วยฟุกเอาหน่อยซุปเปอร์คาร์
ไอเฮียโอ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 เมนสโมกหมดโคตรเร็วเลยสัตว์
จริงไอ้เฮียอย่าไปใช้แนะนำให้ใช้บิมกับแอตตาครับ
They broke, I guess.
ไอ้สัตว์ใจหายเลยใจหายเลยช็อตนี้เล่นเล่นเล่นโง่อย่างด่าเขาอืมมึงดูดิไอดอลของมึงอยู่ใต้ตีนกูมึงเห็นปะมึงเห็นเปล่าไอดอลของมึงอะ
มายมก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 รอเรือไม้หันอากาศก็ไก่นะครับพี่
โอ้โหยัดแม่ไม่อะมกเฮียตอนนี้ของกำลังขึ้นเลยของกูกำลังขึ้นเลยมายมกมายัดแม่
นี้ได้ขึ้นอยู่กับว่ามึงรักในหลวงแค่ไหน
ไอ้สัตว์
Stay down.
ยัดแม่กูกำลังตุ๋ยหลัง
Last player standing.
มันแบบ
Down.
ไปหลังมากต้อง
Thirty seconds left.
อ้า ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
Defenders win.
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ก็คือชนะแพ้สลับกันไปมันเป็นธรรมดาของเกมนะครับผมอย่าไปหัวร้อนกับมันอย่าไปหัวร้อนกับมันครับอันนั้นคือเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับผมดรอปโอ้ยสัตว์เอ้ยเป็นเฮียอะไรวะกับเชอรี่ป่ะยัดแม่ ว้าวแม่งสุดเลยเจ็บแม่ไอ้สัตว์มาแม่มึงกลัว หัวทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
One ram one ram one ram.
Reyna is in B, holy fuck.
Last player.
โอ้ย
What am I watching, man? What am I watching?
ทำไมชื่อแปด
One enemy remaining.
Beam me, beam me. Ui.
Superbuss. It's so good, bro.
It's me, man, it's me.
I think he flanked. I think just push to
เฮ้ย
Sorry, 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 sorry. I think, I think, I think.
Okay, okay, it's okay, it's okay, bro. I'm not blaming you. Nice try.
Can we play slow? I think they will push better.
Oh my god, fucking lucky.
No, bro, Superbuss
มึงโดนตาวะ
Nice one, man.
เอ้ย
Finally, finally.
กูว่าแหละไอ้เหี้ยตาลฟีนิกซ์กูจำเสียงมันได้เลย ไอ้เหี้ยตาลฟีนิกซ์ตัวโง่เลย ไอ้เหี้ย
That's
กูว่าเสียงแม่งคุ้นๆวะ
Finally, you open my rock me, rock
ตอนเปิดไมค์
Can rock me?
X can drop.
Cheers, mate.
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนใจเย็นใจเย็นอยู่ในไซต์อยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
Heaven.
Wait, wait, don't die, don't die to heaven.
Yeah.
No, don't die, don't die, don't die.
ยอดdown already.
เฮ้ย
Player standing.
สามหัวที่กูจินตนาการไว้มันไปไหน
Holy fuck.
หันหัน
เฮ้ย โอ้มึงไอ้เหี้ยแม่
ไปจากนี้ขึ้น โอ้มีออฟอีกเฮ้ย Uh, come down, guys, come down. We play slowly, okay? And then we're gonna fuck them up, confirm.
Okay.
ตูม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 ไอ้หน้าหินนิวเคลียร์ลงมิดเปล่าเพื่อนหายไปสี่อ่ะ เฮ้ยยังหาหรือโหด มาหันหน้ามามองกู
ไล่พิมพ์ไล่พิมพ์
ไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมว่าชะตามึงขาดอะ
Holy shit.
มึงรู้ไหมว่าชะตามึงขาดแล้วอะ มึงรู้ไหมว่าชะตามึงขาดแล้ว กูว่าแล้วชะตากูเกือบขาด ว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์บรรลัยจักรงี้ขึ้น เฮ้ย
Two behind, two behind, two. One more, one more, one more.